ใช้ฮอดใช่นะ
นี่
ฮอดกระตูบนี่บ่
ค่ะ แม่น
ฮอดลักไฟนี่บ่
แม่น ค่านี้ไป
ฮอดลักไฟแหละฮอดอันกกมาขี้เล็กหั่นบ่
ตามหลักตัวนั้น
ตามลักป่านี่บ่เนาะ
โดย
แล้วก็ดึง มานี้เนาะ
โดย
แล้วบัดนี้อ้อมไปฮอดชุดน้องนี่บ่
แม่นตามน้องนี่ลงไป
ตามน้องสบายแล้วทางไหน กี่ดอกบาทนี่
สบายแล้วได้อูจะ
ได้อูงามคักอยู่แล้วบาด
ไป ดีใจ ตัวนี้คือกัน
คักแล้วบาดนี้
อืม
เอากล้วยเพิ่นแน่ฮะ
ลูกรอได้อูรอได้
แมงวันกับบ่ตึกบ่หยังอีกเนาะ ได้บ่
คือเก่า
มันติดอยู่เนาะ
แม่น
โอ้บ่ได้หรอกบ่ได้บ่ได้น้อง
ยังน้อยเดียว
บ่ได้เดี๋ยวอันตรายเพราะว่ามัน อ๋อพี่น้องเอ้ย มองไปข้างทางกระตูบ น้อยคอยทางหมักกล้วยเดืองลุกอำลามอยู่นี่ อ๋อโธ่เฮ็ดให้หิวให้อยากแล้วบาดนี้พี่น้องเนาะเดืองแท้เดืองว่าพุ่นพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวจังน้อยสิเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นขายบีเท่าใดเด้นี่เนาะ กล้วยหอมบ่จักอันนี้เนาะ กินหอมบ่ฮอดปีพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันอีก คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะกับช่องของทางพ่อน้องเปล อยู่สถานที่หน้าปากทางนี่แหละพี่น้องเนาะพี่น้องอาจคุ้นเคยกันแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะเป็นเคสของทางน้องดาวหรือว่าทางน้อง น้องลาไซนี่แหละพี่น้องเนาะ ขึ้นมาเยี่ยมมายามเพิ่นก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะก่อนจะหวนเต้าขึ้นลงไปเนาะพี่น้องเนาะ พอดีกับเมื่อวานนี่ทางอ้ายเราโทรมาหาทางบ่เชียงเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะเกี่ยวกับว่าอยากมาเยี่ยมมายามทางอัน น้องเรานี่แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นเว้าภาษากะโมะรถ ทางบ่เชียงนี่บ่เข้าใจพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยเป็นขอว่า ให้โทรไปหาทางน้องดาวดีกว่าว่าซั่นเนาะ น่าจะคุยกันแล้วบัดนี้พี่น้องมาเอาคำตอบนำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเป็นมาจังใดเนาะเพราะว่าทางผู้ใหญ่ที่เพิ่น ฝากมาให้ทางบ่เชียงถามนี่เพิ่นก็ติดต่อมาหาเมื่อคืนนี้กับพี่น้องเนาะ เพราะว่าในช่วงนี้ก็เรื่อง สิเข้าปีใหม่แล้วพี่น้องเนาะเรื่องจัดงานสะเดิมสะดองต่างๆในครอบในครัวสร้างสรรค์1 ปีมีเทื่อหนึ่งขณะพี่น้องเนาะเจ้าจี้เข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นก็ เป็นโรงงานหรือว่าเป็นอยู่ไสก็เริ่มปิดแล้วพี่น้องเนาะ เอานี่แหละพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามอัปเดตถามไทยเบิ่งน้ำกันเนาะซื้อมุกปลานิลมาให้ทางน้องเพิ่นแต่ว่าบ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นสิกินได้หรือบ่พี่น้องจำนวน2มุกเนาะ เดี๋ยวจังไปเบิ่งบักกล้วยพี่น้องเนาะเบิ่งต่ำๆอยู่นี่เนาะป้าบีเท่าไรเด้นี่เนาะไปพี่น้อง สภาพอากาศมื้อนี้นี่ไข้กว่ามื้อวาน มื้อวานนี่หนาวพี่น้องเอ้ยเบิดมื้อเลยฟ้าฝนก็ตกอีก โอ้บ่ไหวเนาะ มื้อนี้แดดก็คือว่าลมแน่มื้อนี้ไข้แน่จักหน่อย ใส่เด้นี่เนาะ ไปเฮียนบ่
น้องชายไปเฮียนแล้ว
อ๋อเออแม่นเลยเนาะวันจันทร์เนาะ เออเด้อเอา มาเยี่ยมมายาม สบายดีเด้อ ให้อยู่มื้อนี้เนาะบ่ค่อยหนาวปานใด <laughs> แดดๆแหน่จักหน่อยเนาะ เดี๋ยวอ่ะบ่เชียงขออนุญาตไมค์หน่อย ซักเสื้อบ่น่ะ
นั่น
อ๋อแม่ตู้ซักเสื้อให้บ่
<laughs>
เสื้ออันโตที่ว่า บ่เสียงพาเราไปซื้อแน่เนาะ
แม่น
แขนยาวตัวหนึ่งกับแขนสั้นตัวหนึ่ง โอ้เป็ดก็หิวแล้วนี่พวก เกลือแล้วบ่มื้อนี้เนาะ
เกลือแล้ว
เด้อเอาอันน่ะมาเยี่ยมมายามเพราะว่ามื้อนี้อาจจะได้เดินทางกลับบ้านก่อนเพราะแล้ววันที่25สิขึ้นมาใหม่หั้นนะ อัน มุกปลานิลก็กินได้อยู่บ่เนาะ
กินได้
ได้อยู่ดอกเนาะ
โดย
ปูไตมันยังนี่โอ้เป็ดอันนี้ลื้อแท้นี่ บ่ ยบๆอันนี้เนาะเอาลองอ่ะ
ขึ้นกินข้าวก่อนล่ะ
บ่อ้ายมากินมาแล้ว
ใจเด้อโดย
กินมาแล้วมีแต่ว่ามาเยี่ยมยามเบิ่งนั่นแหละอัปเดตเบิ่ง
โดย
เนาะเป็นนี่ได้คนน้อยเฮานอนอู่ใหม่
นอนตลอดเลยบ่ติงเลย <laughs> โดยสบายเลย
นอนบ่ตีงเลย อ๋อ คักแล้วบาดนี้เนาะ
โดย
อุ่นคักปานหยังแล้วบาดนี้ บ่ได้มียุงมีหยังกัดหรอว่าเนาะ
แม่น
ไอ้นี่จักหน่อยเนาะ อุ้ยมึงพี่น้องมีหยังนี่ ยุบอันนี้ อันนี้เกลือได้นี่เนาะ
โดย
อันนี้เกลือแล้วนี่พี่น้องเอ้ย เด้อเอาเนาะสะพอดีแล้วสะอันเรานอนบ่ลูกเจ้า
โดยนอน
ฉันก็มีแต่ว่าได้ถือโอกาสลงมาแล้วอัน พาบ่เชียงไปเบิ่งในบ่โซนที่ดินตัวที่ว่าเราคุยกันที่ว่ามีหนองน้ำใช่บ่
โดยได้
ถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้วบ่เชียงก็ยังบ่ทันได้เห็นจักเทื่อนะ
โดย
มันเป็นดินตอนที่ว่าอันทั้ง
ยาแบง
ยาแบ่งให้เด้อเนาะ
โดย
โดยไปซะน้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน
เอาไว้นี่กันเด้อ
โอ้ไว้จึงสูงได้เนาะบ่ได้มีมานะว่า
โดย มี
โอ้อันตรายได้ซะเอาไว้สูงได้เนาะ
<laughs>
มาบ่เดือแต่ถุงยางนำเพงได้ห่อใบตองกล้วยครับเนาะ เกือบมากพอแห้งได้พี่น้องเอ้ย เนาะเอาหั่นละพี่น้องเนาะถือโอกาสพอดีเลยซะเนาะ พออยากไปภาพอยากไปเบิ่งอยู่พี่น้องเนาะหลายเทื่อแล้วแต่ว่า
เอ้ย
น้องเพิ่น
เบิ่งลูกเขาแหน่เด้อ
ยังบ่ว่า
สิพาเราไปเบิ่งหั่น เบิ่งบ่อนดินเฮา
ก็ได้พี่น้องเนาะก็อยากให้เรามีบ้านเฮือนซานนันซองเป็นของตัวเองพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าไปให้เราเลาะเบิ่งก่อนเนาะเผื่อพี่น้องอันนี้นำ
ได้ขึ้นกินข้าวล่ะ
นอนน่ะบัดนี้เนาะทางนี้ <laughs> ป้า เอาอยู่ทางนี้บ่ใช่เนาะ
แม่น
อ๋อนึกว่าเสียงนึกว่าอยู่ตรงข้ามพุ่นบ่แม่นบ่
บ่ นี่อยู่นี่
โอ้ ใช่
ขึ้นไปพุ่นเลยบ่
นี่บ่
แม่น
อ๋อ
นี่หันเป็นน้อง
ขึ้นไปเบิ่งได้บ่ ขึ้นไปเบิ่ง อ๋อ โอ้มันสูงแท้นี่เนาะ
โดย นี่น้อง
โอ้น้องกะ โอ้ย อ๋อ น้องก็ยังบ่น้ำมันยังบ่ทันบกอันนี้เนาะ
โดย
โอ้ มีปลาอยู่บ่น้องนี่
มีแต่ปลาน้อย
เลิกเติบอยู่บ่น้องอันนี้กะ
บ่ได้เลิก
อันน้ำนี่คุ้มฮอดยามเดือน4เดือน5อยู่บ่
ฮอด
ขอนบ่
โดย
โอ้มีหนองสระอันนี้เนาะ
นี่ดินเฮาแถวนี้
ใช้ฮอดใช่นะ
นี่
ฮอดกระตูบนี่บ่
ค่ะ แม่น
ฮอดลักไฟนี่บ่
แม่น ค่านี้ไป
ฮอดลักไฟแหละฮอดอันกกมักขี้เหล็กหั่นบ่
ตามหลักตัวนั้น
ตามลักป่านี่บ่เนาะ
โดย
แล้วก็ดึง มานี้เนาะ
โดย
แล้วบัดนี้อ้อมไปฮอดชุดหนองนี่บ่
แม่นตามน้องนี่ลงไป
ตามหนอง มาพี่เนาะ
โดย
ซันชิว่าก็แถวตะนานี่ที่เฮายืนอยู่ตอนนี้นี่แม่นเบิดเลยบ่
แม่น
กระตูบนั่นแม่นบ่เนาะ
บ่แม่นนั่นของเอื้อยไผ
อ๋อคันสิว่าก็ชุดแต่หันหน้านี่เนาะ
โดย
โอ้คืออยู่ซะนี่เนาะ อ่ะมายืนนี่ก่อนก็ได้ แถวนี้นี่อยากเพียงอยู่แถวนี้เนาะ
โดย
แต่ว่าถามว่า มันก็บ่ปานใดเนาะ โอ้หนองสระนี่เนาะเอาไว้เลี้ยงปูปลาหน้าน้ำเนาะ
โดย
ปลูกต้นกล้วยใช่นี่ แต่ว่าเราทำความสะอาดเนาะถางป่าให้มันแปลนๆจักหน่อย คักเลยนี่กะหนองนี่ โอ้ อ้าวนี่แหละเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง อัน ที่ดินพื้นนี่นั่นตัวนี้นั่นเจ้าเคยพาไปในพามาเบิ่งเนาะ
แม่ย่าเฮาพา บ่าวตูน แล้วก็ไผแน่บ่
มาบุญบ่
บ่าวบุญแม่น
อ๋อ โอเคใช่เนาะ นี่แหละเนาะก็คันว่าปลูกเฮือนก็สิแม่นอยู่โซนนี้นะนี่เนาะแต่บ่ใช่เบิ่งที่น้องนี่บ่ต้องถมก็ได้นี่ แต่ว่าก็ต้องปรับดินตัวนี้นี่
โดย
เอารถมาไถนี่จักหน่อยนี่ ไถนี่คันว่ามีเฮือนมีซานมีงบมาปลูกเฮือนนี่อยู่นี่ เหมาะเลยนี่หลักไฟก็อยู่ใกล้ๆอยู่เนาะเอาไฟลงนี่
ให้ผัวเฮา
คันว่านั้นเราก็มาทางแปลงบุรบัดเอาเนาะ นี่ได้แยกมาอยู่นี่ก็คักอยู่นี่มีหนองสระนี่ดูสิก็ติดทางอยู่เนาะ
โดย
คักอยู่พี่น้องไอ้ทางนี่จังน้อย เอานั่นแหละพี่น้องได้เบิ่งนำกันแล้วเนาะมีหนองสระ อันนี้หนองสระนี่มันจักปีแล้วนี่เจ้าฮู้อยู่บ่ซะละ
ข้อยบ่ฮู้ข้อย ถาม
เจ้ามาได้เห็นได้บ่
โดยถามผัวเฮา ผัวเฮาฮู้เฮาบ่ฮู้
หนองสระแบบเพิ่นขุดบ่หรือว่าแบบใดนี่เนาะ
แม่นได้ยินผัวเฮาเว้า เขาให้รถจกเอาบ่ ให้เขากินน้ำกินในแล้วเขาจกให้
อันนี้ได้
โดย
อ๋อแต่ว่ารถกระจกนี่แหละเนาะ
โดย
จกให้น้ำน้องเนาะ
แต่ผัวเฮายังน้อยบ่
ตัวนี้บ่
โดย
แม่นๆพี่น้องเนาะ เอาโอเคเนาะเบิ่งที่ทางนำกันและอัน ถามเพิ่มเติมเลยก็ได้บ่นี่อ้ายเจ้าโทรมาอยู่บ่
โทรมาเมื่อกี้นี่เราโทรหาผัวข้อยแล้วผัวข้อยโทรบอกข้อย แล้วว่า <coughs> สมมุติคันสิลงมา 3-4 คนเขาก็สิจ่ายอยู่บ่ค่ารถแล้วว่า
3-4 คน
โดย
3-4 คนน่ะมีไผแน่น่ะเนาะ
มีหลานข้อยสอง และอ้ายข้อยผู้หนึ่งแล้วก็ ละ อันลูกป้าข้อยผู้หนึ่งเขาสิมายามข้อยเขาว่าคิดฮอด
อ๋อมานำกันน่ะ4 คนแม่นบ่
โดยคันมีคนสิจ้างรถให้คันบ่มีสิบ่เป็นหยังไปสองคนก็ได้แล้วว่า
อ๋อ แต่ว่าเล็กน้อยนี่ค่าจ้างก็ช่วงสิบ่แพงปานใดดอกมั้งเนาะ
โดย
ตามที่เจ้าอันไปมาแต่เก่าเลยซะเพิ่นเอาราคาส่ำกันบ่ในการเดินทางค่ารถ
เอาก็บ่แพงเด็กน้อย ผู้ใหญ่แพง เด็กน้อยบ่แพง
อ๋อเพิ่นโทรมาถามเรื่องตัวนี้เนาะ
โดย
น่าจะแม่นตัวนี้แหละเมื่อวานนี้เราโทรมาหาบ่เสียงแล้วบ่เสียงรับแล้วมันสัญญาณบ่มีแหน่จักหน่อยเมื่อวานนี้ก็เลยว่าให้โทรหาเจ้าดีกว่าว่ะ
โดย
บัดนี้เราสิลงมามื้อใดน่ะเนาะ
เราว่าปีใหม่นี่
ปีใหม่นี่บ่
โดย หมดเดือนนี้แล้วว่า
อ๋อ เบิดเดี๋ยวนี้ถือว่าหลังปีใหม่เนาะ
โดย
โอ้มานำกัน4คนบ่
โดย
มีหลานสองบ่
โดย
หลานเจ้าสองแล้วก็อ้ายเจ้า แล้วก็อีกคนหนึ่ง
โดย
เอ้า หลาน3คนบ่
หลานสอง
หลานสอง
อ้ายผู้หนึ่งแล้วก็ ลูกป้าผู้หนึ่งอ้าย หั่นแหละ จักสิเว้าแนวใดข้อยก็บ่รู้
ลูกพี่ลูกน้องหั่นบ่
โดย
อ๋อ แค่ว่า นั่นแหละคันเพิ่นว่างคันเพิ่นลงมาเยี่ยมมายามหั่นแหละเนาะคันว่านอนอยู่จักมื้อเลยว่าจังจะขึ้นอยู่กับซุมเจ้าบัดนี้
โดย
แล้วก็จะพากันเมื่อ โอเคโอเคตามนั้นแหละซะเนาะ มีแต่ว่าหลังปีใหม่เนาะ
โดย
หลังปีใหม่เดี๋ยวทั้งบ่เชียงก็สิแจ้งบอกทางผู้ใหญ่เพิ่นเพราะว่าเมื่อคืนนี้พ่อเพิ่นก็โทรมาดินน้ำอยู่เช็ดมาบอกอยู่
โดย
นั่นแหละจังว่ากันซะเนาะ โอ้แดดแท้นี่ป้าสะมือเอาพุ่นละ โอ้สูงแท้นี่เนาะ
โดย เขาดุดอยู่นี่
พี่น้อง เป็นคลองน้ำนี่เนาะ มันต้องไถปรับใหม่เนาะ ไถ กระตูบนี่บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
โอ้เนาะ เอ๊ะบาดนี้10 โมงครึ่งเนาะ
โดย
เรามาจังโมงเหรอน้องไซ
11 โมง
11 โมงบ่
โดย
คือว่าเห็นรถถีบอยู่ในห้องน้ำบ่ได้ขี่ไปบ่
เราบ่ได้ขี่
เอ้า
เรายังย่างเรา มันหักเด้รถถีบมัน
ฮะ
เราหักแห้งรถถีบเราว่า
เอาแบบใด
ยานมันเพ
หักแหง
อ่ะ
อ๋อแพ
<laughs>
งรถถีบโอ
แพง
้ โอ้ผู้เชื่องไว้ในห้องน้ำผู้เนาะ โอ้ อยู่ได้พี่น้องเนาะ
ขึ้นเฮือนบ่
ไผใช้อยู่เทิงนะ
มีป้ากับแม่ย่า
ไปสักขึ้นไปพุ่นละหาเราพุ่นละไป ไปทางไหนนี่พี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปเชียงโค้งมาพี่ก็ได้ เอาเนาะป้าก็อยู่นี่อันนี้เนาะ โอ้มาแต่ใช้นะ
ข้อยสิอยากกินข้อยสิกินนี่พอดีมันลาวมา
สิไปสอนบ่
โดย พอดีลาวมาบ่ได้กินซ้ำ
สอนหยังอันนี้นะเอ้ย
ซ่อนป่าซ่อนห้อย
สอนปลาสอนหอย โอ้มีอยู่บ่นี่
ตอนก็น้องนี่
มันก็ได้อยู่บ่ ได้อยู่บ่ ได้อยู่ แล้วแต่โชคแต่หมานเนาะ
โดย
มาอยู่นี่มันคือว่าอุ่นแน่เนาะ เบิ่งซะโอ้ฮักจักนี่ โอ้
ยังหัก
<laughs> ผู้เนาะสบายดีเด้อทาง ก็สิว่าจังได๋ย่าเด้เนาะ
แม่น
ย่าน้องดาวพี่น้องเนาะผู้นี้ได้ซะ
อันนี้ก็
ลูกคอยลูกชาว
เอ้ย
ฮะ
อันนี้ก็ป้าคือกัน
ลูกชาวนี่
ลูกสาวเจ้าฉันบ่
โดย
โอ้
พยายามล้านนั้นบ่สบาย
โดย
บ่สบาย
ตื่น ให้ละ
อยู่บ้านนาดอน
โดยไผใส่ลูกไผใส่ผู้นี้
ลูกเฮานี่
ลูกเล่า
เอาลูกเจ้าบ่
โดย
เอ้าว่าแท้นี่
นี่ลูกเขานอนอยู่
นอนอยู่พุ่นเนาะดูทาง
ลูกเขานอนอยู่นี่
น้องดาว นี่
ให้แล้ว
ตะมาเอ่ยไป
จักเดือนแล้วนี่เอ้ย
3 เดือน
3 เดือนแล้ว
เยอะนะ โอ้นะ โอ้ยนาง
อายให้แห้งอะไร
อ้าวเครียดระบาดนี่
ไอ้นาง
เฮ้ยเอาจูเต้
ไอ้เปรไปไป บ้าละเปร
ไผอันผู้น้อยนี่บ่สบายนะ
บ่ลานเฮาเฮือนนั่น คอยพยายามเขา
เนาะพี่น้องเอ้ย
เฮียนละสิ
ยับ
ผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
ผู้หญิง
เอาผู้หญิงบ่
ไปมันยับไป
อันนี้ก็ได้
เนี่ยนะ มา
มาเยี่ยมมายามเนาะ
โดย
แล้วประมาณก็ที่จะลงยามนะ
ตะเบิน
เฮ้ย
คันสิเว้าก็
บ่วิลฮะ
เป็นป้านะเนาะ
แม่น
ป้าใหญ่บ่คือว่าป้าคนที่สอง ยังมีอีกคนอันอีกบ่แม่ตุ
ที่สามบ่
อันนี้อ้ายนี่น้อง
เอื้อย
คนที่สามบ่ลูกเจ้าผู้นี้
ผัวตัวนี้น้อง
อ๋อ
เอื้อยผัวเฮา
อันผัวเจ้านั่นเป็นคนลูกหล่าบ่
บ่ จัก ยังมีน้องอีกผู้หนึ่งผัวข้อย
เอ้า
น้องอยู่บ้านอะไรไง
อ๋อยังมีน้องอีกคนหนึ่งอีกอยู่
น้องผู้นี้
เอาผัวอยู่บ้านอะไรนะ
เจ้ามาแต่บ้านอัน นาไลบ่
เฮาอยู่บ้านนาดอนพุ่น
บ้านนาดอน <laughs> เนาะหมดแล้วเนาะ นอนสบายแล้วทางไหน กี่ดอกบาทนี่
สบายแล้วได้อูแล้ว
ได้อูงามคักอยู่แล้วบาด
ไป ดีใจ
ตัวนี้คือไผ
คักแล้วบาทนี่
อืม
เออ
เอากล้วยเพิ่นแน่ฮะ
ลูกรอได้อูรอ
แมงวันกับบ่ตึกบ่หยังอีกเนาะมันก็ง่าย
อ่ะ
แม่น
ไอ้ดอกบาทนี่ ดีแล้วนี่เปิดหน้าต่างนี่ ว่าให้ลมมันทางเข้ามาแน่
ตาไรก็ปอ
อากาศเย็นๆเพราะอากาศมันบ่ถ่ายเทนี่จักหน่อย
อัดไว้
ว่าเขาให้เปิด
อัด
เปิด
อันน่ะแอน
<laughs> เนาะเอามื้อนี้ยังบ่ได้มีไผมาหาบ่ล่ะมื้อนี้
ยัง
ยังบ่
โดย
โอ้เพราะเมื่อวานนี่ก็มีท่องช่องอันทางบ่าวเพิ่นชื่อแนวใดก็เพิ่นมาหาเจ้าเมื่อวานนี่
บ่
มันขี่รถจักรไหม
บ่ลา
บ่ล่ะบ่โอ้ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาบ่
แม่นเมื่อวานนี้เรามาหาลูกข้อยเราบ่ได้อยู่เรือนแล้วเราก็เมืออีก
อ๋อ
อันนี้บ่เห็น
เออ เอาเนาะ อันเป็นจั่งใดตู้เย็นเฮาเย็นคักดูบ่
ยังบ่ได้เสียบ
เอ้า
สายมันบ่ถึง
สั้นสำนี้
โอ้ยเรียบร้อยใช่แบบนี้เป็นจั่งใดนะ
บ่มีปลั๊กเสียบ เสียบ
ขาดปลั๊กเสียบบ่
บ่มีปลั๊กเสียบเราสิเสียบอยู่เทิงเพิ่นมันบ่ได้ถึงเด้สายมันสั้น
อ๋ออันบ่อันในเรือนก็บ่มีปลั๊กเสียบอีกบ่
บ่
โอ้ยเนาะว่าสิได้กินน้ำเย็นบ่มีซ้ำได้ซะนี่เนาะ
บ่มี
บ่ โอ้ใช่นะพาไปเบิ่งแน่น่ะ น้องไสเราอยู่จังหวะนั้นพี่น้องทาง เป็นแบบใดน่ะเนาะ ฮึบ โอ้ยนึกว่าเสียบนึกว่าสิเย็นเด้เนาะ สายมันสั่นบ่
โดยนี่มันบ่ได้ถึง
อ๋อยับไปอีกก็บ่ได้บ่
สุดแล้วบ่จะ
คันว่ายับไปตรงเสานะ
นี่บ่ได้ถึง
บ่ถึงนี่โลเนาะ โอ้แม่นนี่โลสายสั่นเนาะ คันยับไปอีกได้ซะบ่ได้บ่เนาะ ยับตู้เย็นไปอีกหน่อยหนึงฮะ ก็ขยับไปฮะ ได้บ่
คือเก่า
มันติดอยู่เนาะ
แม่น
โอ้บ่ได้หรอกบ่ได้บ่ได้น้อง
ยังน้อยเดียว
บ่ได้เดี๋ยวอันตรายเพราะว่ามัน ถ้ามันเข่งเกินไปเดี๋ยวมันสิช็อต มันสิไหม้ บ่ได้หรอก
คันมีปักเสียบสบาย
มีแต่ว่าซื้อปลั๊กเสียบมาเนาะ
โดย
ซื้อปลั๊กเสียบมานี่แล้วมามัดใส่นี้
แม่น
แล้วเสียบใส่นี้นี่ห้อยลงนี่ เนาะ
โดย
เออ
เอกแล้วไปซื้อให้เสีย
ไผดุ
ซื้อให้
ไผซื้อให้
เอ๊ะ
เฮ้ยเนาะอันเก่าเลยใช่เอาเบียดไปเอาไปขายหรือบ่
ปะอีหัน
ยังอยู่บ่
โดย
<laughs>
<laughs>
เอาตัวนี้ก็บ่ต้องใช้บัดนี้เนาะ
โดย
อันตราย มีแต่ว่าซื้อปลั๊กไฟมาเนาะ
โดย
ซื้อปลั๊กไฟมาเสียบเอาตัวนี้ก็ ยังใช้งานได้ ไปใส่นอกตามนั่นละไปเนาะ
โดย
เฮ้ยเนาะ ละเยี่ยมยามเนาะ น้องชัยยังบ่ทันได้มาอยู่เนาะ เอาสามีแต่ว่านะบ่เสียง สิเข้าไปเพราะละขึ้นไปโซนอีกเนาะไปหาทางพ่อเฒ่าน้องเอ็ดก่อนเด้อ
โดย
คันว่านั่นน่ะน้องชายมาเดี๋ยวคันน่ะสิแวะลงมาเดี๋ยวสิมาเยี่ยมยามใหม่เด้อ
โดย
โดยขณะมันมีแต่ว่านั่นแหละพากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อของฝากของต้อนทางน้องเพิ่นมาแต่โรงเรียนมาอยู่ในกิน
โดย โดย
เป็นเรื่องราวตัวที่เฮาคุยกันตอนนั้นเดี๋ยวจังว่ากันเนาะเพิ่นว่าหลังปีใหม่เนาะ
โดย
โดย เอาโอเคแล้วเด้อบ่เชียงเดินทางก่อนเนาะ
โดย
โดยเอาสบายดีเด้อ
สบายดีโดย
สบายดี
<laughs> เว้าหลายภาษาได้เจ้านี่เนาะภาษาเวียดก็ได้นี่
ได้เอ้ยสาว
ภาษาเวียดก็ยังได้เนาะ ภาษาลาวบ่ได้เนาะ เอาเนาะ อู้อยู่หน่อยนึง <laughs> เอาไป นั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะเดี๋ยวจังว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งวันเวลา มาหาทางน้องไซ อันนี้มาเยี่ยมยามพูดคุยนำกันพาเลาะเบิ่ง ที่ดินที่ทางเนาะ อันนี้ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาถามมาคร่าวๆพี่น้องเนาะ ถามพูดคุยเลยเลาะให้เราเลาะถามพูดคุยเบิ่งนำกันนั่นแหละพี่น้องเนาะสิมาจังใดกัน มีแต่ว่าคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มุกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวย เพื่อสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายเลยพี่น้องเด้อ